เล่าเรื่องหลอน รีสอร์ท เชือดสยอง ผมเป็นพนักงานบริษัททั่วไปที่ใช้ร่างกายในการทำงานอย่างหน่วงหนัก เป็นระยะเวลามาอย่างยาวนาน จนร่างกายส่งสัญญาณมาแล้วว่าต้องการทริปวันหยุดเพื่อพักผ่อนสักที ซึ่งสิ้นปีนี้เป็นช่วงที่มีวันหยุดยาว ผมคิดว่าทริปนี้คงจะต้องชวนเพื่อนๆให้ไปกับผม เราตัดสินใจไปเที่ยวณจังหวัดแห่งหนึ่ง เพื่อนผมให้จองโรงแรมเอาไว้เลย ผมจึงจัดแจงจองโรงแรมเรียบร้อย พวกเราตกลงว่าจะไปเจอกันที่พัก ทริปนี้จะต้องเป็นผมที่ต้องไปจัดการสถานที่พัก เพราะมีผมคนเดียวที่ว่าง จนผมต้องมาในสถานที่พักก่อน1วัน เพื่อนของผมจะตามมาอีกวันหนึ่ง พอถึงเวลาวันที่ผมจะต้องเดินทาง ตัวผมมาคนเดียวและขับรถมาเรื่อยๆ จนมาถึงตัวจังหวัดที่แก๊งของเราจะลงหลักปักฐานเที่ยวในจังหวัดนี้ แต่สิ่งที่ผมไม่คาดคิดว่าจะมาเจอก็คือ ปีนี้มีนักท่องเที่ยวมาก คนมาก รถมาก ทำให้การจราจรติดขัด ผมไม่ได้คิดว่าจะมาเจอรถติดที่ต่างจังหวัดแบบนี้ เจอแค่ในกรุงเทพก็หัวเสียมากพอแล้ว ยังจะมาเจอในจังหวัดที่เที่ยวอีก ผมคิดกับตัวเองว่า นี่เรามาพักผ่อนจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ทำไมบรรยากาศทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้มาพักผ่อนเลย โรงแรมที่ผมจองผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งเมื่อ2วันก่อน โรงแรมนี้จะออกมาจากตัวเมืองนิดหน่อย ผมขับรถผ่านการจราจรติดขัดออกมานิดนึง ก็จะถึงกับตัวของโรงแรม ผมได้เข้าไปจัดการเช็คอินที่เคาน์เตอร์กับพนักงานโรงแรม และสิ่งที่ผมต้องเจอทำให้ผมหัวเสียหนักเข้าไปอีก คือ พนักงานได้บอกกับผมว่าทางโรงแรมได้ปล่อยห้องให้กับลูกค้าที่ walk in เข้ามาที่หน้าเคาน์เตอร์ ผมก็ อ้าว ผมไม่ได้มาช้าเลย กฎก็ได้มีบอกไว้ว่าเช็คอินไม่เกินเที่ยง พนักงานโรงแรมบอกผมว่า กลัวผมไม่มา แล้วพนักงานยังโดนลูกค้าที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์กดดัน ตัวผมที่เป็นลูกค้าก็ยังไม่มา ก็เลยต้องปล่อยห้องไป ผมโวยว่าทางโรงแรมทำไม่ถูก สุดท้ายผมต้องยอมที่จะออกมาจากโรงแรมนั้น แล้วไปหาที่พักใหม่ ผมคิดว่ามีการจองไปเพื่ออะไรกัน ถึงได้เกิดปัญหาแบบนี้ ผมตั้งใจว่าจะเข้าไปรีวิวให้เจ็บแสบแทนคำปลอบ ตอนนี้ผมก็ขับรถมาไกล เหนื่อย อยากนอนพักบนที่นอนนุ่มๆ ไม่อยากนอนในรถ ผมขับรถไปเรื่อยๆ ดูว่ามีที่ไหนยังเหลือห้องพักอีก ผมขับรถตระเวนดูโรงแรม แต่ก็ไม่มี โรงแรมคงจะมีคนจองเต็มหมดแล้ว ผมเลยมองหารีสอร์ทแทน ถึงจะมีหวังที่จะมีห้องให้แก๊งพวกเรามีนิดหน่อย แต่ผมก็ยังหวังว่าจะมีสักที่ ผมใช้เวลาหาเป็นเวลา3 ชั่วโมง ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา5 โมงกว่าๆแล้ว ท้องฟ้าเกือบจะมืด ผมได้เจอรีสอร์ทที่ตั้งอยู่นอกตัวเมืองออกมานิดหน่อย บรรยากาศที่นี่ดูสงบดี ไม่ค่อยมีคนวุ่นวาย แต่สถานที่มันดูรกๆ เจ้าของไม่ตัดต้นไม้เลย ปล่อยให้ต้นไม้ขึ้นรกไปหมด ในรีสอร์ทนี้มีต้นลีลาวดีที่ใหญ่ ดูร่มรื่นดี เพราะมีกิ่งไม้แผ่กิ่งก้านเต็มไปหมด ที่พักของรีสอร์ทแห่งนี้จะเป็นบ้านหลังเล็กๆ ซึ่งภายในจะมีห้องแยกออกอีก6 ห้องต่อ1หลัง โดยรวมแล้วที่นี่ก็โอเคอยู่นะ ตอนที่ผมขับรถเข้ามา นึกว่าไม่มีคน แต่พอเข้ามาภายในรีสอร์ท ดันมีลูกค้าเข้าพัก ผู้คนดูวุ่นวายซะงั้น ผมคาดเอาไว้ว่าน่าจะมีห้องเหลือสักห้องหนึ่ง คงไม่เพียงพอกับเหล่าสมาชิกที่กำลังจะเดินทางมาแน่ๆ ผมตัดสินใจเข้าไปสอบถามห้องว่างกับพนักงานที่เคาน์เตอร์ พนักงานโรงแรมที่เคาน์เตอร์ได้บอกผมว่า มีห้องใหญ่ว่าง3 ห้องติดกัน สนใจไหม ผมเนี่ยถึงกับดีใจมากเลย มันพอดิบพอดีอะไรขนาดนี้ ผมโชคดีมาก นึกว่าวันนี้จะเจอแต่เรื่องร้ายๆซะแล้ว แต่ติดเรื่องหนึ่งว่ามีผู้ชายแก่เป็นชาวต่างชาติ รูปร่างสูงใหญ่ เขาคอยเดินผ่านที่หน้าห้อง และยังทะเลาะกับเมียเสียงดัง แต่ก็ช่างเถอะ ไม่ใช่เรื่องของผม ผมพยายามที่จะไม่ใส่ใจ ผมแกล้งถามน้องพนักงานว่า ที่นี่มีผีหรือเปล่า น้องเขาหัวเราะ แล้วก็ตอบว่า ที่ไหนก็มีผีทั้งนั้นแหละพี่ ผมก็ว่าจริงสินะ ผมได้โทรแจ้งเพื่อนว่าเปลี่ยนที่พัก พวกมันจะได้ตามมาถูกที่ ผมได้เข้าไปในห้องพักเรียบร้อย วันนี้ผมเพลียมาก ขออาบน้ำก่อน เตรียมตัวนอนดีกว่า ขณะที่กำลังจะหลับ ก็มีคนเคาะประตูเสียงดัง ผมไปเปิดประตูเจอชายชราต่างชาติ กลิ่นเหล้าเต็มตัวเขาเลย เขาได้บอกผมว่ากำลังตามหาเมีย เป็นคนไทย แล้วเขาก็เปิดรูปที่อยู่ในโทรศัพท์ให้ดู ผมก็ส่ายหน้า แล้วเขาก็จากไป ผมก็กลับมานอนที่เดิม กำลังจะหลับอยู่ดีๆ ก็มีผู้หญิงที่เป็นแฟนของชายชรา ออกมาจากตู้เสื้อผ้า เขาเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมไม่รู้เลย เขาบอกว่าเขาขอหลบในห้องนี้ก่อน อยู่ดีๆ ก็มีเสียงเคาะประตูอีก ชายชราก็ส่งเสียงว่า รู้นะ เมียเขาอยู่ในนั้น เปิด เปิดซะดีๆ หลังจากที่ผมงงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาก็ได้พังประตูเข้ามา ในมือของเขา ถือมีด แล้วตรงดิ่งเข้ามาแทงผู้หญิงล้มลงไปที่ตู้เสื้อผ้า ผมนี่อึ้งเลย ตั้งสติได้ ผมก็วิ่งออกมาพร้อมกับมือถือและกุญแจรถ ที่เคาน์เตอร์ไม่มีคนอยู่ แล้วผมก็ตัดสินใจขับรถออกมาจากรีสอร์ทก่อน เพื่อไปตั้งสติ แต่พอผมขับรถออกมาพ้นทางเข้า ผมหันหลังกลับไปดู ถึงกับต้องตกใจรอบสอง เพราะรีสอร์ทที่ผมเข้าพักเมื่อกี้ มันดันร้าง ไม่เหมือนตอนที่ผมเข้าไปทีแรกเลย ผมโดนผีหลอกซะแล้ว วันนี้คงเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของผมจริงๆ ห้อง 204 ผีอยู่ เรื่องราวสยองขวัญที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นทริปสั้นๆ ไปเที่ยวกันแบบไปกลับ ระหว่างกลุ่มเพื่อนของเรา แต่สุดท้ายต้องพบเจอกับปัญหา เนื่องด้วยคำว่า ติดลม จึงเป็นเหตุทำให้พวกเราต้องหาโรงแรมนอนกัน เพื่อจะค้างสักหนึ่งคืน ตอนเช้าค่อยขับรถกลับกรุงเทพ เป็นทริปที่ตกบันไดพลอยโจรจริงๆ การนอนโรงแรมที่เราเลือกกันแห่งนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวชวนสยองทั้งหมด เรามีชื่อว่าปอ กลุ่มเพื่อนของเรามีจำนวนทั้งหมด 5 คน เนื่องจากกลุ่มเพื่อนของพวกเรานี้ไม่ค่อยมีเวลาที่ตรงกันสักเท่าไหร่ พวกเราอยากรวมตัวกันสักครั้ง นานๆเจอกันทีก็ยังดี สุดท้ายก็มีวันที่พวกเราได้หยุดตรงกันสักที พวกเราตกลงกันว่าจะไปเที่ยวพัทยา พอเราขับรถไปถึงก็เริ่มเที่ยวกันเลย พวกเราเที่ยวกันแบบไม่ใช่เที่ยวธรรมชาติหรอกนะ พวกเราเที่ยวดื่มกิน ร้านเหล้ายามค่ำคืน ซึ่งที่พัทยามันค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว วันนั้นพวกเรามีความสุขที่ได้เจอกันมาก กินกันเต็มที่จนรู้สึกว่าเรากำลังจะติดลมแล้ว พวกเราตกลงกันว่า เราเองจะเป็นคนขับรถกลับกัน แต่พอเที่ยวเอาเข้าจริงๆแล้ว เราก็เมาเหมือนกัน พวกเราเลยตกลงกันว่า เอาอย่างนี้ละกัน วันนี้เรากินกันให้เต็มที่ไปเลย เพราะตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว เดี๋ยวพวกเราเปิดห้องที่โรงแรมไหนสักที่ก็ได้ แล้วตอนเช้าค่อยขับรถกลับก็ยังได้ พอเรายื่นข้อเสนอไปอย่างนี้ เพื่อนเราทั้งหมดก็ยอมตกลง เพราะไม่มีใครติดธุระในวันพรุ่งนี้กันสักคน ตัวเราก็ด้วยเหมือนกัน ก็เลยกินกันต่อเมากันได้ยาวๆ เมื่อเวลาผ่านไป เรามองนาฬิกาตอนนี้เป็นเวลา 2:00 แล้ว เราชวนเพื่อนว่าไปหาโรงแรมนอนกันดีกว่า เดินไปเที่ยวนี้ก็น่าจะมีสักที่ พวกเราก็ตกลงจะเดินหาโรงแรมกัน พอเดินมาได้สักระยะไม่ไกลจากร้านเหล้าเท่าไหร่ เดินมาท้ายซอยนี่เอง ก็เจอโรงแรมแล้ว พวกเราได้เข้าไปทำการเปิดห้อง ขอนอนรวมกันทั้งหมดในห้องเดียวกันเลย เราตกลงเปิดห้องใหญ่ ได้ห้องเลข 204 พวกเราก็เดินไปที่ห้องขึ้นลิฟต์ตามปกติ พอประตูลิฟต์เปิด เราตกใจมาก เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของพวกเรา มันคือห้องที่เรากำลังจะนอนพัก ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว การที่เปิดประตูมา แล้วเจอกันแบบนี้ มันไม่ดีไม่ใช่หรอ ทำไมเขาถึงสร้างห้องแบบนี้ขึ้นมา นี่เราคิดอยู่คนเดียวไม่ได้บอกใคร เราก็พยายามทำตัวเฉยๆ ไม่แสดงอาการกลัวให้เพื่อนเราเห็น ก็ได้แต่เดินไปเอากุญแจไขประตูเข้าไปในห้อง กลิ่นในห้องค่อนข้างเหม็นอับมาก เหมือนห้องนี้ไม่เคยเปิดให้ใครเข้าพักเป็นเวลานาน เราคงคิดมากไป คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง พอทุกคนได้เดินเข้ามาในห้อง ก็ทำการเปิดแอร์ เปิดหน้าต่างทิ้งไว้สัก5 นาทีก่อน เป็นการระบายอากาศออกไป อากาศในห้องจะได้ไม่เหม็นอับ คราวนี้ทุกคนก็เริ่มจับจองที่จะนอนกัน ว่าใครจะนอนตรงไหนกันบ้าง เพื่อนทุกคนก็เริ่มจะต่อคิวกันอาบน้ำ อยู่ดีๆ พวกเรายังไม่ได้เข้าไปใช้ห้องน้ำเลย ก็มีเสียงเหมือนคนใช้ห้องน้ำ เพราะอยู่ดีๆ น้ำมันก็ไหลเอง พวกเราเลยชวนกันเดินเข้าไปดู มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่า น้ำมันคงค้างท่อละมั้ง มึงอย่าคิดมาก เราก็เลยเดินถอยหลังกัน กำลังจะไปที่เตียง ไฟในห้องก็ปิดเอง พวกเราทุกคนร้องกรีดเพราะความตกใจมาก แต่ก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มที่ไม่กลัวผีเลย มันบอกว่า เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอก สวิตช์มันอาจจะไม่ดีก็ได้ รีบนอนกันเถอะ เดี๋ยวนอนไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาตี 3แล้วด้วย ตอนนี้เพื่อนของเราก็เริ่มเข้านอนกัน มีเพื่อนคนหนึ่งนอนหันหน้าออกไปทางระเบียง เราสังเกตเห็นเพื่อนเรานอนนิ่ง ตาค้าง เราก็เลยถามมันไปว่า เฮ้ยมึง เป็นอะไร ทำไมนอนตาค้างวะ เพื่อนเราบอกว่า มึง มานี่ ลองมองออกไปที่ระเบียงดูดิ เห็นอะไรไหม พอเรามองออกไป เราต้องถึงกับตกใจสุดขีด เพราะสิ่งที่พวกเราเห็นนั้น คือผู้หญิงคนหนึ่ง เธอดูผมยุ่งเหยิง เหมือนคนสติไม่ดีเลย เธอชี้นิ้วมาที่พวกเราด้วย อยู่ดีๆ แก้วน้ำหลังตู้เย็นมันก็ตกลงมาเฉยเลย พวกเราตกใจ สะดุ้ง หันไปมองตามเสียงที่แก้วน้ำใบนั้นตกลงมาแตก เราก็บอกว่า พวกมึงคนไหนกินน้ำแล้ววางแก้วน้ำไม่ดีวะ เพื่อนเราคนหนึ่งตอบรับแทนทุกคนว่า เออ กูเอง แต่ความจริงแล้ว พวกเรารู้ดีว่า เรื่องนี้มันไม่ปกติแน่นอน หลังจากนั้น เราบอกเพื่อนๆเลยว่า เฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วว่ะ ถ้าเกิดอยู่ต่อไปต้องเกิดเรื่องเยอะกว่านี้แน่เลย เรามองเวลาจากที่เราเข้าเช็คอินมานอนที่พักแห่งนี้ อีกไม่นานก็เช้าแล้ว แต่ยังไงก็นอนต่อไม่ได้แล้ว สุดท้ายพวกเราก็ส่างเมา เลยเช็คเอาท์ขับรถกลับบ้าน ตอนเช้าพวกเราค่อยรวมตัวกันไปทำบุญ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าจะไปนอนที่โรงแรมไหน ควรเช็คให้ดีเสียก่อน ว่าที่นั่นมันมีประวัติหรือไม่ ถ้าไม่รอบคอบแบบพวกเรา ก็ไม่รอด ต้องเจอผีแน่นอน